คันนี้นะครับเป็นกระบะ 4x4 ครับ ยี่ห้อ MG นะครับ ก็มาทดสอบนะครับในสนามทดสอบที่เชียงใหม่กับบก.นะครับ รถ MG ก็เป็นค่ายกระบะน้องใหม่นะครับที่ ทำตลาดอยู่ในเมืองไทยเคียงคู่กับ ค่ายอื่นๆนะครับนับวันการตลาดของ MG ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์นะครับเป็นดีเซลเครื่อง 2,000 นะครับ เรียกว่าพิกัด 2,000 ซีซีนะครับประมาณนั้นนะครับ ให้พลัง 161 แรงม้า ที่ 4,000 รอบนะครับแรงบิดมีที่ 1,500 รอบนะครับโทษทีครับแรงบิดนี่มาที่ 375 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,500 รอบนะครับ อาวุธขับเคลื่อนนะครับที่มีมาให้นะครับ ของ MG นะครับก็มีอาวุธจัดหนักที่เรียกว่า Diff Lock แต่เป็น Diff Lock ที่เป็นออโต้นะครับอยู่ที่ล้อคู่หลัง นะ Diff Lock ออโต้คืออะไรนะครับมันก็คือระบบกลไกถ้ามีล้อฟรีเกิดขึ้นมานะครับ Diff Lock มันก็จะจับโดยอัตโนมัตินะครับส่วนค่ายรถอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น Diff Lock แบบไฟฟ้านะครับต้องกดปุ่ม นะ ถามว่าการใช้งานเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับแต่ MG เลือกใช้ที่เป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า mechanic นะครับ ก็คือใช้ระยะการหมุนของล้อที่แตกต่าง สามารถที่จะสู้เส้นทางไปได้เหมือนกันนะครับแต่จังหวะกลไกที่มันจะจับนะครับ ผู้ขับขี่อาจจะไม่ทราบว่ามันจับหรือไม่จับแต่ถ้าคุ้นเคยกับมันเรื่อยๆนะครับแล้วรู้ว่าล้อต่างเดี๋ยวเราจะพอดูอาการออก นะครับส่วนตัวบก.เองก็เคยได้ทดสอบตอนช่วงมันจับมันจะมีเสียงนิดหนึ่งนะครับนั่งในรถนี้จะได้ยิน นะครับ โฉมนี้เป็นโฉมก่อนหน้าปัจจุบัน ปัจจุบันก็มีการ minor change นะครับ เปลี่ยนหน้าไป นะครับ เป็นหน้าใหม่นะฮะหน้านี้เป็นโฉมเดิมนะครับ ซึ่งก็มีผู้ที่ใช้ อยู่ในท้องตลาดบ้านเรานะครับ อาวุธขับเคลื่อนนอกจากมี diff lock มาให้แล้วนะครับ ยังมีเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ที่จัดมาให้ MG ขึ้นชื่อว่าให้ระบบในเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือในการขับขี่เนี่ยนะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะไม่ว่าจะเป็นระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ เสถียรภาพการทรงตัวสำคัญตรงไหนครับ เวลาเราขับ บนถนนลาดยางทางไกลเข้าโค้ง นะครับ ฝนตกนะครับ ท้ายมันจะไม่ปัดได้ง่าย ๆนะครับ ระบบพวกนี้จะเข้ามาควบคุมนะครับพูดง่ายๆควบคุมทั้ง4ล้อนะครับ ให้ไม่หลุดโค้งได้ง่าย ๆนะครับ รถรุ่นเดิมๆนะครับ แรงๆ ถ้าไม่มีระบบนี้นะครับ มันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าแรงม้ามันน้อย ปัจจุบันนี้รถแรงม้ามันเยอะ แรงบิดมันก็เยอะนะครับ ระบบนี้จึงมีความสำคัญ บางท่านอาจจะได้เห็นนะครับ เวลารถ ไปยูเทิร์นตามไฟดงไฟแดงนะครับ ถนนลาดยางนะครับ กดคันเร่งนิดนึงตูดปัดเลยนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนเลนนิดนึงนะครับ ตูดปัดเลย นั่นแหละครับ ระบบพวกนั้นคือไม่มีเสถียรภาพการทรงตัว นะครับ รถรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้นะมีระบบเสถียรภาพการทรงตัว นี่ขึ้นเนินชันนะครับ เนินนี้นะครับไม่ใช่ว่าขึ้นกันง่าย ๆนะครับ เป็นหินลอยนะครับ เป็นหินลอยแล้วมีร่องบิดตัวนะครับ อยู่ตรงปลายนะ ถ้าเรี่ยวแรงไม่มีหรือว่า ไปเจอร่องสลักนะครับ กดคันเร่งต่ออาจจะไม่ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นแอ่งโคลนนะครับ MG เรี่ยวแรงก็สามารถที่จะ ผ่านอุปสรรค ไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ ABS นะครับระบบนะครับกระจายแรงเบรกระบบเสริมแรงเบรกนะครับระบบควบคุมนะครับการทรงตัว SCS นะครับ นะฮะระบบออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมนะครับความเร็วขณะลงทางลาดชันนี่นะครับตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง TPMS นะฮะ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ถือว่าครบครันจริงๆนะครับสำหรับ MG วันที่ไปทดสอบนะครับก็ไปด้วยกันหลากหลายหลายค่ายหลายยี่ห้อนะครับ MG ก็ถือว่า ผ่านทุกด่านนะครับเคียงคู่กับยี่ห้ออื่นๆเหมือนกัน นะครับ การลงเนินชันอย่างนี้นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังคันนี้นี่ยังไม่ได้นะครับ ปรับเรื่องการยกทรงยกสูงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบันไดข้างอาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับสำหรับอุปสรรคออฟโรดนะครับมันก็จะไป เวลาล้อมันนะครับผ่านขึ้นไปบันไดอาจจะงอได้นะครับส่วนใหญ่ออฟโรดก็เจอกันทุกคันไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับท้ายสุดพอเล่นหนักๆก็ต้องไปโละบันไดข้างออกนะครับไปหาบันไดเหล็กใส่นะครับ กับในเรื่องของชายข้างหน้านะครับที่ค่อนข้างที่จะ สร้างอุปสรรคในการขับขี่นะครับคือพูดง่ายๆนะครับเส้นทางออฟโรดเนี่ยพอเราชนะเส้นทางนี้ไปได้หนึ่งทางนะครับก็อยากจะไปอีกนะครับก็อยากจะไปลองทางที่ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นนะครับสถานีนี้เป็นสถานีฝึกนะครับของออฟโรดนะครับจะได้ฝึกเต็มที่เลยครับ นะฮะโหมดขับเคลื่อน2ล้อหลัง4ล้อ high 4 low อ้อ MG เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ4 half time นะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ ปกติแล้วก็มี4 high ไว้เล่นนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะครับแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ถ้าเล่นออฟโรดนะครับแนะนำนะครับเป็นเกียร์ ออโต้นะครับอัตราทดเฟืองท้ายจะอยู่ที่ประมาณ 3.636 นะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่อัตราทดเฟืองนี้ ไม่ทราบได้นะครับอัตราทดนะครับ ของเกียร์1 6ได้ 4.065 นะครับ ระบบเบรกนะครับ ดิสเบรกที่ล้อหน้านะครับพร้อมช่องระบายความร้อนแล้วก็ด้านหลังเป็นดิสนะฮะไม่ใช่ drum นะครับเป็นดิสเบรกให้เลยนะครับเป็นดิสเบรกเลยทีเดียว นะครับ เรื่อง ระบบสั่งการอัจฉริยะ iSmart นี่นะครับ MG นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ High Technology นะครับผมเองนี่บอกตรงๆนะครับถ้าไม่ได้อบรมมาในเรื่องของระบบ iSmart นี่มึนตึ๊บเหมือนกันนะครับทุกอย่างมันผ่านอยู่ที่ ตัวควบคุม iSmart เหมือนกันนะครับเวลาไปคุยกับฝ่ายขายหรือคนที่แนะนำนี่นะครับเอามึนตึ๊บเหมือนกัน นะครับระบบนำทางนะครับมีมาให้นะครับ ระบบช่วยค้นร้านอาหารนี่ Smart Connect นะครับระบบฟังเพลงออนไลน์แบบสตรีมมิ่งนะโอ้โหแบบเพลงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับมีให้ฟังเพียบ นะครับ ระบบอะไรต่างๆระบบเครื่องทรงเครื่องเสียงนะครับกุญแจอัจฉริยะนะฮะ เนี่ยนะครับมีให้แบบครบครันจริงๆนะครับ Cruise Control ก็มี
ถอยตรงไปอีกโอเคคืนซ้ายหน่อยคืนซ้ายหน่อยโอเคให้มันลึกไปนิดนึงคืนซ้าย
ในคลิปก็เป็น
อีก
สถานีฝึก 4x4 นะครับมีรถหลากยี่ห้อได้มาลองนะครับ
อีกอีก ลองดูครับ
ก็ถ้าท่านสนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมก็ยินดีนะครับติดต่อ Facebook ผ่านบก.หน้า Facebook มาได้นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ
ท้ายล็อกแล้วนะครับ โอเคผ่านครับ
สนับสนุนโดยนินเฟียเซรั่มเซรั่มสูตรอ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อผิวบอบบางแพ้ง่าย อัดแน่นด้วยสารสกัดคุณภาพที่ผิวต้องการ จึงบางเบาซึมง่ายไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน สนใจ Line @NC Shop หรือ Facebook นินเฟียไทยแลนด์